วิถีเกษตรพามาดู ภายในของดุมผานทำรุ่นมันนะครับ อันนี้เป็นเพลา ดุมนะครับ ดูขนาดนะครับ ดูขนาดเพลานะครับ เพลานี่เกือบ2นิ้วนะครับ ส่วนดุมนะครับ วัดคร่าวๆนะครับ เกือบ4นิ้วนะครับ ความหนาของเหล็กเหนียวที่ใช้ในการทำดุมนะครับ อันนี้ผมล็อกไว้เดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อน ปึ๊บ นี่ครับ อยู่ที่ประมาณ 7-8 นิ้วนะครับ7-8 มิลนะครับผม พูดผิดนะครับ 7-8 มิล แล้วก็ ดู ว่าด้านในนะครับ เป็นซีลกันดินนะครับผม นะครับ เป็นซีลกันดิน ตัวนี้ แล้วก็ <coughs> ตลับลูกปืนนะครับ ตลับลูกปืน 6208 นะครับ จะมีอยู่ด้วยกัน2ตัวซีลกันดิน2ตัวตลับลูกปืน2ตัวนะครับ แล้วก็ นี่ครับมีรูอัดจระบี2ด้านครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ ตัวเหล็กนี่เหล็กที่เชื่อมกับเพลานะครับดูครับ เจาะเข้าไปนะครับแล้วก็เชื่อมรอบแล้วก็ยึดนะครับเพื่อทำเป็นแท่นยึดขานะครับ เวลาถอดซ่อมนะครับสามารถ ถอดแยกได้นะครับ นี่ฝั่งหนึ่งแล้วก็นี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ถอดแยกกันได้นะครับไม่ต้องถอดเพลาออกแล้วค่อยเปลี่ยน อันนี้ถอดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ครับในการซ่อมบำรุง อัดจระบี2ด้านนะครับ นี่ครับขาก็ เรียกว่าดามให้ด้วยครับผมน็อตยึด4จุดนะครับ ใครสนใจผานทำรุ่นมัน ก็สามารถสั่งซื้อกับวิถีเกษตรได้ครับ